น้องคุณนะครับผิดหลายกระทงนะครับหมวกกันน็อกไม่ใส่นะครับรถดัดแปลงสภาพและดื่มสุราอีกนะครับนี่ขึ้นทุกอย่างผิดกฎหมายทุกอย่าง
ครับ โอ้นาย
อะไร
ช่วยหน่อยนะครับ
โอ้ใช้แค่ไหว้ไม่ได้หรอกครับมันต้องไปตามขั้นตอนของกฎหมายครับ
ขอครั้งเดียว
อะไรนะ
ครั้งเดียว
โอ้ยอย่าดีกว่าครับ นะฮะผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจผมบอกว่าอย่าดีกว่า นะขออย่าดีกว่า
พี่น้องกันพี่น้องชาวไทยอ่ะครั้งเดียวจริงๆผมจะไม่ขออะไรอีกเลย
เฮ้ยน้องนี่มันด่านใหญ่นะไม่แต่แบบพี่เห็นจริงๆนะ พี่เห็นกับตาเลยแล้วว่าเพื่อนน้องเนี่ย เมา
พี่ตาผ้ามัวหรือเปล่าขอครั้งเดียว
เฮ้ยผ้ามัวได้ยังไงก็บอกว่าพี่น่ะเห็น สองตาเลย
ครั้งเดียวครั้งเดียวจริง
โอเคดีกว่าครั้งเดียว มา เอาไปจะรีบๆปล่อยไป มาเฮ้ยน้องมีเยอะนี่เพิ่มได้เพิ่มได้
แบบมือพับเล็กๆ
อ๋อไอ้นี่รู้แหม อย่างนี้ไม่ต้องไปใส่หมวกกันน็อกข้างหลังเหรอ โอเคมีเพิ่มนะ